อุ้ย
เฮ้ย
อ้าวต้องกลืน สวัสดีค่ะกลับมาช่องจูนี่จอมแก่ นี่วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปห้ามอิจฉา
คนมีครู
ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปห้ามอิจฉาคนมีคู่ในฉบับลูกกระเดือก ลูกกระเดือก
ก็แดก
ก็ใครที่ติดตามจูมานานนะคะก็จะรู้ว่าจูเป็นคนที่แพ้ผู้ชายลูกกระเดือกแอนไหปลาร้านะคะ
ไม่มีอ่ะ
แต่ถ้าเปลี่ยนคู่หูได้ไหมไหปลาร้าไม่มีแล้วคนเนี้ยอุ้ย ก็เราจะมาทำตามคลิปดังใน TikTok จีนนะคะจะเป็นคลิปคู่รักหวานๆแล้วเขาจะมาลงคลิปแบบว่าโอ้อาอีอาอะไรกันนะคะก็เราจะพยายามจะทำตามเขานะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนในนี้อิจฉาเราค่ะ มาเรามาดูคลิปที่วันนี้เราจะมาถ่ายตามกันนะคะตื่นเต้นไหม
ต้องดูก่อนว่าคลิปมันถ่ายยากหรือเปล่านะ
คลิปแรกก็คือทุกคนแบบ เฮ้ยมันเขามีจุ๊บตอนท้ายด้วยป่ะเดี๋ยวก็กันมา ไม่เราก็ไม่ต้องทำตามเราทำตามแค่ตอนแรกต่อไปอันนี้มันดังมากเลย TikTok อยู่ช่วงหนึ่งนะคะเป็นแบบว่ารูปถ่ายกับลูกกระเดือกแล้วรู้ว่าผู้หญิงบางคนเขาแพ้อะไรเขาแพ้มือเว้ย ในช่วงมือหน่อย
อืม
เก่งมากมืออีกข้างหนึ่งครับเก่งมากเลยอ๋อ
那会儿在哪里？
ก็คือเน้นลูกกระเดือกจริงๆก็คือแบบไม่ต้องโชว์หน้า
我拍，我拍。
และมีอีกอันหนึ่งนะคะจูกะว่าจะมาถ่ายกับเงา
你肯定能懂我的意思，都不用我怎么说，想给你写。
มันจะคล้ายๆกันเมื่อกี้อาจจะเป็นรูปภาพแต่ว่าเราจะเน้นถ่ายลูกกระเดือกไงคอนเทนต์ลูกกระเดือกแบบลูกกระเดือกทั้งคลิปเลยจ้า
อ่า อ่าเออ ของชอบเลย
ของชอบเลยคลิปนี้คือปล่อยลงไปจูเองเนี่ยค่ะจะไปแบบไปปั่นวิวให้เองเพราะชอบดูลูกกระเดือก มาเรามาเริ่มกันนะคะเราจะมาถ่ายตามคลิปแรกนะคะก็คือมีไฟแช็กนะคะ พอเกตละมันจะเป็นขบวนการประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือจุดไฟแล้วก็บึ๊บเหมือนอารมณ์แบบว่ากำลังเล่นมายากลอยู่นะคะแล้วจุดไฟบึ๊บ โยนขึ้นไปแล้วก็ อุ้ยฉันกลัวไฟแช็กแบบจุดไม่ติดแล้วพอจุดติดมันติดตรงเสื้อเธอทำไง
เดี๋ยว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 กลายเป็นคอนเทนต์ใหม่นะ
เดี๋ยวอะไรคะดู
不用等你开口。
ทุเรศมากรู้ละเราสลับกันสมมติฉันเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงต้องตัวเตี้ยหน่อยดิ
Something in your eyes.
ฉันก็ดึงเข้ามาอีกป่ะอารมณ์แบบเหมือนจะจุ๊บแต่ไม่จุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
不用等你开口先说我爱。
เขารู้สึกว่าเหมือนมันต้องจุ๊บจริงๆอ่ะมันต้องแตะจริงๆเพราะเมื่อกี้เขามาแบบไม่ค่อยโดนอย่างเงี้ย
อืม
มาเดี๋ยวเขาจะมาจุ๊บอย่างเงี้ย
เอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
不用等你开口先说我爱你。不用等你开口先说我爱你，在那之前先。
ก็ได้อยู่เนาะเขาว่าทุกอย่างเป๊ะหมดเว้ยเขาว่าระหว่างที่เขากำลังอันเนี้ยเธอยืนทื่อกันไปอะเอามือเข้ากางเกงไม่ใช่เหมือนเข้าตรงนี้อะ
เข้าไป
มันตลกแล้วมันเหมือนจะมาต่อยกับฉันเลยแบบเอามาดิคะ
จุดโลกเนมก็ให้มาเฟียแล้วอะ
ก็มาดิคะ รู้ว่าพี่เกิดอะไรขึ้นก็คือเหลินกำลังกอดจูอยู่ใช่ไหมกอดแล้วแบบพอเพลงจบปุ๊บมึงไป
不用等你开口先说我爱你。
ลูกกระเดือกเขาบอกไปชมลูกกระเดือกเฮ้ยเข้ามาอีกเข้ามาอีกแล้วแบบเราจะแบบถ่ายอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราจะมาเซตไฟก่อนนะคะแบบเราอยากได้ไฟที่แบบมีความแบบมัวๆหรือว่ามีความแบบ
มืดมืดทะมึนทะมึนคึ้มคึ้ม
ช่วย ได้ไหมไม่ได้เราว่าเราจะเปลี่ยนเป็นไฟสี นี่คือสีอะไรสีชมพู
สีชมพู
เดี๋ยวขอดูก่อนปรับได้ตลอดนี่คือสีเขียวนะคะ สีฟ้าถ้าสีฟ้าจะเป็นยังไงลองสีฟ้ากับสีชมพูไหนดี
ชอบสีชมพูมาก อ่าดูดูอัดเลย
你的喉结在哪里？
อ๋อยาประมาณโอ้ยมันจะรู้ว่า
เรามีเวลาถ่ายอยู่ไม่กี่วิตอนที่ตั้งไฟอะไรนะ
มันต้องยังไงมันต้องยังไงวะโชว์หายตา ถอดหมดเลยอะไร
Something in your eyes.
มันดูแบบแปลกๆอะรู้สึกไหมมาเรามาเริ่มแล้วนะโอเครีบรีบอัดก่อนที่ไฟมันจะตกใส่หัวมันจะมาแล้วไฟมันจะตกใส่หัว คือแบบ acting ทุกอย่างได้หมดยกเว้นไฟตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ขออีกรอบหนึ่งแบบเผื่อ รอบใหม่มันจะดีกว่า ยืดไม่ถึงอ่ะ ดึงกระดึงไปเพราะเขาขาแบบว่า
งั้นลงไหม
เฮ้ยทำไมถ่ายตอนแรกคิดว่ามันจะง่ายนะทำไมมันยากขนาดนี้วะ จบไปแล้วหนึ่ง ฝากลูกเมียข้าด้วย ก็ตอนนี้เราจะมาถ่ายคลิปที่3นะคะคือคลิปสุดท้ายของวันนี้เป็นคลิปอะไรครับผม
คลิปเงา
เรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะนี่คือตัวอย่างเขา
你肯定能懂我的意思，都不用我怎么说。
โชว์ลูกกระเดือกลูกกระเดือกเฮ้ยทำไมมันดูแปลกๆในรูปมันไม่ค่อยเจอลูกกระเดือกเลยอะต้องถ่ายอย่างเงี้ยแบบมันจะเจอลูกกระเดือกทำไมในนี้เธอดูคอสั้น <laughs> ทำไมในคลิปเขาทำซะสวยเชียวแล้วเราทำแล้วมันดูไม่ค่อยโอเค <laughs> เราทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
A few moments later.
ทำไม่ได้อะ หรือว่าเราเปลี่ยนมุมกัน ก็ จะบอกว่า <laughs> รูปเงาของเรานะคะแบบว่าดูแบบทุเรศมากทุกคนดู นี่คือที่เราถ่ายมานะคะมันจะแบบประมาณนี้ทุกคนดูแบบคลิปของเขาคือเป็นอย่างเงี้ยแล้วคลิปของเราคือเอ๊ะ แบบอะไรก่อนมันถ่ายยากมากทุกคนตอนแรกตอนที่จูแบบว่าดูคลิปนี้แล้วแบบว่าคิดที่จะถ่ายเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะง่ายหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอถ่ายไปถ่ายมารู้สึกว่าเรายากแบบมันถ่ายยากมากมันต้องควบคุมเรื่องของแสงไฟแล้วก็แบบมุมของกล้องอะไรเงี้ยจูแบบไม่ค่อยชำนาญในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจูก็เลยกะว่าเอาเท่าที่ทำได้เนี่ยแหละค่ะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยแล้ว ก็ดีอยู่ เอาค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็ต้องจบเพียงแค่นี้ค่ะก็เป็นคลิปห้ามอิจฉาคนมีคู่ในฉบับเป็นลูกกระเดือกนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะยังไงแล้วใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจูนี่จอมแก่นนะคะผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ป้าย